สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร AB Collagen ผสมรังนกแท้เพื่อสุขภาพ
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
คันปากอยากดันเห็นอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าน่าทานมากๆและก็รสชาติอร่อยมากด้วยเช่นเดียวกันนะฮะนั่นก็คือ
อืม
AB Collagen นะฮะเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยทำไมถึงเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยเพราะเขาใส่รังนกด้วยนะฮะ
อื ม
แล้วก็ใส่วิตามินซีแบบเต็มพิกัดนะตามที่กฎหมายกำหนดเลยกินวันละแค่ช้อนเดียวนะฮะไม่ต้องเยอะนะคุณผู้ชมนะฮะกินวันละช้อนกระดูกจะแข็งแรงใครที่มีปัญหากระดูกใครที่เดินแล้วก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนี่นะคุณผู้ชมนะฮะหรือปวดเมื่อยตามร่างกายกล้ามเนื้ออักเสบทานได้เลยคอลลาเจนจะไปช่วยนะฮะกระดูกแล้วก็เอ็นข้อต่อต่างๆนะฮะแต่ถ้าเกิดทานอย่างเป็นประจำแล้วก็ทานอย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชมง่ายๆเลยนะเล็บผมผิวจะสวยขึ้นนะคุณผู้ชมวันนี้เจ้านี้นะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ
ค่ะแม่ อ่า อืม ใช่เลยค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณรับไปเลย AB Collagen ซื้อ 1 กระปุกแถม 1 กระปุกและยังแถมให้อีกกับขนาดพกพาอีก 1 กระปุกในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นสนใจโทรค่ะ 0655941925 ย้ำอีกรอบนะคะ 0655941925 ค่ะ
ไมค์ พิรัชต์ยอมแพ้หลังซาร่าประกาศมีลูกคนที่สอง
ก็เป็นการที่ยกธงขาวแล้วนะสำหรับคุณไมค์ พิรัชต์นะคะคุณพ่อคุณไมค์เนี่ยก็เลยตัดสินใจจะถอนคำร้องสิทธิ์ในการปกครองร่วมบุตรแล้วเรียบร้อยก็ออกมาโพสต์แล้วเรียบร้อยนะคะก็บอกว่าสงสารลูกที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ทั้งที่มันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เนอะในเมื่อทางฝ่ายของคุณแม่ของน้องก็เลือกที่เรียนเองตัดสินใจกับครอบครัวของเขาเองโดยที่ไม่ปรึกษาผมผมก็ไม่ขอก้าวก่ายแล้วก็เคารพการตัดสินใจของพวกเขาตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีนะคะก็คือคุณไม้เก็บเงินเข้าบัญชีของลูกแล้วก็จะมอบให้น้องแม็กซ์เวลล์ในวันที่บรรลุนิติภาวะแล้วแล้วก็อยากให้ทุกบาททุกสตางค์ที่มาหาผมเนี่ยไปถึงลูกชายเพียงแค่คนเดียวตอนนี้ขอให้ทุกเรื่องจบเพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกชายมาเห็นข่าวคราวนี้ตอนโตลูกอาจจะเจ็บปวดได้นะคะ
ถูกต้องค่ะนะฮะน้องไมค์แกก็ยังรักซาร่าอยู่
อืม
ซาร่าเขาก็รู้ว่าไมค์รักนะฮะ
ค่ะ
ไม่มันเนาะสงสารกันเนาะเด็กเนาะ
ค่ะใช่
เปิดคอมเมนต์นะฮะหลังไมค์ประกาศนะฮะเก็บเงินไว้ให้ลูกนะอ้ำนะฮะอ้ำพัชราภากับทิมพิธานะฮะยังมาตอบให้เลยฮะ
อืม หลังจากที่คุณไม้เองออกมาชี้แจงนะคะในอินสตาแกรมถึงกรณีที่บอกว่าจะยกเลิกของการฟ้องร้องก็คือถอนไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็มีคนดังในวงการบันเทิงรวมไปถึงแวดวงอื่นๆมาให้กำลังใจค่อนข้างจะเยอะมากหนึ่งในนั้นเนี่ยมีซุปตาตัวแม่อย่างแม่อ้ำพัชราภาก็เข้ามาบอกว่าส่งกำลังใจให้ไหมนะแล้วก็ยังมีคุณทิมพิธาค่ะอันนี้ก็เป็นวงการการเมืองนะก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยซึ่งคุณทิมเองก็เป็นคุณพ่อลูกหนึ่งเหมือนกันก็เข้ามาให้กำลังใจคุณไม้นะเป็นข้อความภาษาอังกฤษบอกว่า stay strong daddy นะคะ
Stay strong daddy คุณผู้ชมนะว่าทิมพิธาก็เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเพราะว่าเขาก็เลิกกับภรรยาซึ่งอยู่ในวงการบันเทิงไปแล้วนะฮะ
คุณต่ายนะคะ
ต่ายนะฮะก็นี่แหละค่ะก็ เดี๋ยวนี้เนาะ เด็ก
คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเยอะใช่ไหมแม่
คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเยอะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเยอะนะฮะในวงการบันเทิงและก็วงการการเมืองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อดีตหนุ่มอีกคนโผล่โพสต์ถึงซาร่าทำตัวเองคงไม่สงสัยทำไมพี่ถึงเดินจากมาจากไปหรือจากมา
เดินจากมาแม่
เออเหรอ
โผล่มาอีกคนนึงนะคะก็คือมีอดีตหนุ่มคนนึงเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาเคยคบหาดูใจกับสาวซาร่าออกมาโพสต์ข้อความนะคะเขาคนนี้เนี่ยออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าไม่เล่น Facebook มา5วันเปิดในฟีดมีแต่คนช่วยด่าคนเก่าให้ก็ขำๆดีในที่สุดภาพที่นางสร้างมาก็ทลายและตัวตนที่แท้จริงก็เปิดเผยให้โลกได้ยลโฉมทำให้ตัวเองทั้งนั้นนะน้องเนี่ยคงไม่มีใครสงสัยแล้วว่าทำไมพี่ถึงเดินจากมาชายผู้เคยเป็นพี่เลี้ยงเด็กคนขนของและคนจ่ายเงินมาก่อนทำให้หลายคนนะคะตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะใช่คนที่ไม้เนี่ยเคยพูดถึงหรือเปล่าที่บอกว่าไปคอนโดแล้วก็ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่มาขนของค่ะ
อืม อืมนะฮะ
อ๋อ ชายผู้ขนของ
อ่ะผู้หญิงจะไปขนได้ยังไงเขาก็ต้องให้ผู้ชายมาขนสิ ฉันก็ไม่ได้เข้าข้างซาร่านะ
<laughs>
ใช่ไหมล่ะจะให้แม็กเวลขนเหรอ
เขาก็บอกว่าเขาจะเคยจ่ายเงินมาก่อนด้วยนะแม่
อ๋อเหรอฮะ
อ่า <laughs> คำเดียวจำให้มั่น <laughs> ค่ะ อืมอืมอืม
อืม
ก็ตอนนี้ก็ตาสว่างได้แล้วไงแม่
ไม่หรอก ไปหลงรักเขาไง
อ๋อ
ไปหลงรักซาร่าไง
อืมอืม
ผู้หญิงบางคนเนี่ยอย่างแม่ม่ายบางคนเนี่ยมีผู้ชายมาหลงรักมาชอบอย่างเงี้ย
อืม
พอผู้ชายคนนั้นไม่ได้ตามจุดประสงค์ที่ตัวเองต้องการก็จะไปว่าผู้หญิงไง
อ๋อเหรอ
ใช่ หรือผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนดีจริงๆ
อืม
คือดีแบบว่าฟ้าประทานเลยแต่ไม่มีใครรัก
อืม โหแต่อิจฉาคุณซาร่านะเจอแต่ผู้ชายแบบโหดีๆห้อมล้อม
อืม ไม่เหมือนกระเทยในห้อง
ทำไมอะแม่อะไรห้อมล้อม
ขอ
<laughs> มีแต่มาห้อมล้อมขอตังค์
ตังขอตัง
<laughs> อ๋อ
ขอตัง
อ๋อเหรอ
เออ
โอ้ยน่าสงสารจังเลยอะ
ชีวิตของนางอะถึงได้เป็นอย่างนี้ไง
อ๋อเหรอ
หมดเนื้อหมดตัวต้องเอาเสื้อผงเสื้อผ้ามาขาย
อ๋อใช่ใช่อันนี้เห็นอยู่นะคะเออ
เอ อ นี่แฟนยังอยู่อีกหรือเปล่าเนี่ย ไปแล้วไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอ
เห็นไหมล่ะ
เอาตายแล้วว่า
เห็นไหมล่ะเอาหมดเงินแล้วไง
แม่ไปปลอบเขาหน่อยนะ
วันก่อนจะไปทำบัตรเครดิตคุณผู้ชม
ค่ะ
ไปทำบัตรเครดิตไม่ผ่าน
เอาเป็นไงล่ะแม่
ฉันรู้เลยว่ากระเทยถ้าทำบัตรเครดิตเนี่ยสิ่งที่มันรูดให้เนี่ยไม่มีตัวของมันหรอก
เหรอ
ส่วนใหญ่จะรูดให้ผู้ชายหมด
อุ้ยตายแล้วว่า เฮ้ยแล้วเขารูดผ่านไหมแม่เขาทำผ่านไหม
ไม่เขาทำไม่ผ่านเพราะว่า
ทำไม่ผ่านเหรอ
ธุรกรรมทางการเงินทางธนาคารบอกว่าติดเครดิตบูโรผ่านไม่ได้
อ้าวอ้าวมีคดีมาก่อนอีกด้วย
ติดเครดิตบูโรผ่านไม่ได้นะคะคุณยังมียอดค้างชำระอยู่ของเก่าประวัติไม่ดีจะทำบัตรเครดิตไงแล้วจะกินเงินบัตรเครดิตไง
โอ้โห ประวัติโชคโชน ค่ะ เออ
บัตรเครดิตเนี่ยนะมันก็ต้องเป็นบัตรที่ดีแล้วมันก็เป็นบัตรที่น่ากลัวด้วยนะพี่บอกเลยนะคะถ้าเราใช้แล้วมีวินัยก็เป็นบัตรที่ดีช่วยเหลือเราได้แต่ถ้าเกิดเราใช้แล้วไม่มีวินัยเนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นดินพอกหางหม
จริงจริงแม่อืม พังพินาศค่ะ
ู พังพินาศนะคะและดอกเบี้ยเนี่ยบอกว่าเลยว่าหนักนะคะ
เออ อ๋อ
มาสคาร่า นะฮะต้องระวังนะคะเรื่องบัตรเครดิตนะลูกนะแล้วเวลาทำงานเนี่ยพนักงานทวงเงินเนี่ยมันโทรมาไม่รู้จักเวลานะคะ
โทรมาทุกเวลาเลย
เอาไหมคนก็โทรมาหลัง6 โมงเย็นห้ามโทร
ค่ะอ๋อ
เริ่มโทรแต่ประมาณ6 โมงเช้า
อื้อหื อขยันจังเลยอ่ะ
เขามีกฎหมายแล้วห้ามโทรหลัง6
อ่า
โมงเย็น
อ๋อค่ะ
นะฮะแล้วบางทีก็ส่งจดหมายมา
ค่ะ
นะ อ่ะคุณผู้ชมนะฮะก็ใช้เงินใช้ทองระมัดระวังกันด้วยนะช่วงนี้นะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยนะคนตกงานเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะสภาพเงินเฟ้อด้วยนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
มีเงินมีมากก็ใช้น้อยนะฮะมีน้อยก็ยิ่งต้องใช้ให้น้อยกว่าเดิมแล้วก็ประหยัดแล้วหางานดีๆทำนะฮะไม่เลือกงานไม่ยากจนนะฮะแต่เรามีสินค้าดีๆมาให้คุณผู้ชมด้วยเช่นเดียวกันนะฮะนั่นก็คือ
อืม
AB Collagen นะสุดยอดรังนกนะเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ใส่รังนกนะบำรุงกระดูกนะฮะแล้วก็บำรุงผิวพรรณด้วย AB Collagen ครับ
สำหรับวันนี้มีโปรสุดคุ้มมาฝากค่ะ ถ้าคุณรับไปเลย AB Collagen ซื้อ 1 กระปุกแถม 1 กระปุก และยังแถมให้อีกกับขนาดพกพาอีก 1 กระปุกในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 990 บาท สนใจโทรค่ะ 0655941925 ย้ำอีกรอบนะคะ 0655941925 ค่ะ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานและก็เธอที่ทำบัตรเครดิตไม่ผ่านข้างในต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ